สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยทางลาวหรือว่าต่างประเทศที่เข้ามารับชมก็ดีนะครับผม มื้อนี้มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินชาแนลเช่นเคยครับผม มื้อนี้อ้ายชัดก็สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการแนะนำการคัดแยกกระป๋องนะครับผม ประเภทกระป๋องก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับผม มีกระป๋องมิเนียมกับกระป๋องสังกะสีครับผม คือว่าสังกะสีนี่คือเหล็กดูดมันดูดติดนะครับผม ส่วนกระป๋องพรีเมียมมันดูดบ่ติดนะครับผม ก่อนอื่นที่เข้ามารับชมช่องอ้ายชัดก็ฝากเป็นกำลังใจอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินแหน่เด้อครับผม กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนครับผม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับใครที่ยังเฮ็ดบ่เป็น หรือว่าคัดแยกกระป๋องบ่เป็น ตามอ้ายชัดมาเลยครับผม อ้ายชัดจะบอกวิธีการคัดแยกกระป๋องครับผม แล้วก็สรุปราคาให้ฟังพร้อมว่าอันใดราคาเท่าใดเท่าใดนะครับผม ตามมารับชมนะครับผม มา ตอนนี้จะเป็นประเภทกระป๋องครับที่ชัดเทไว้แล้วครับผม อันดับแรกกระป๋องก็มี 2 ประเภท อ้ายชัดจะเอากระป๋องที่มันเป็นเนื้อเหล็กนะครับ หรือว่าเป็นสังกะสี คือเป็นพวกนี้ครับผม กระป๋องสี กระป๋องทุกอย่าง นี่ครับ กระป๋องกาแฟครับผม นี่ อันนี้จะเป็นพวกเหล็กดูด เหล็กดูดมันจะดูดติดนะครับผม นี่กระป๋องยากันยุง ฉีดกำจัดยากันยุงนี่ เป็นแบบนี้คือเหล็กดูด ดูดติดนะครับผม อันนี้จะอยู่ราคาอ้ายชัดจะส่งเขาอยู่ที่ประมาณ 5 บาทครับผมพี่น้อง อ้ายชัดจะส่งที่ 5 บาทเนาะครับผม สองก็คือประเภทกระป๋องอลูมิเนียมครับผม กระป๋องอลูมิเนียมคือเครื่องดื่มของมึนเมานะครับผม นี่ สังเกตที่ตูดมันนะครับผม มันจะเป็นม้วนๆเข้าไปนะครับ กลมๆม้วนๆลุบๆเข้าไป พวกนี้จะเหล็กดูดจะดูดบ่ติดนะครับผม แล้วก็อยู่ที่กระป๋องเครื่องดื่มคือกาแฟคือกัน นี่ เดี๋ยวนี้กาแฟเขาเฮ็ดออกมาเป็นกระป๋องพรีเมียมก็มีครับผม ให้สังเกตดีๆนะครับผม นี่ สังเกตนะ สังเกตปะ มันจะลุบเข้าไปนี่ ตัวนี้เหล็กดูดมันจะดูดบ่ติดพี่น้อง ตัวนี้ตูดเสมอ เหล็กดูดจะดูดติดพี่น้อง นี่คือกระป๋องสังกะสี เหล็กดูดดูดติด ส่งเขาที่ 5 บาท ตัวนี้จะส่งเขาอีกราคาหนึ่งได้หลายกว่า ส่งเป็นกระป๋องสังกะสี 40 เท่าไป เนี่ย อันนี้พวกน้ำอัดลมครับผม เป็นกระป๋องน้ำอัดลม นี่ อย่างที่สองคือเป็นกระป๋องอลูมิเนียมนี่ อ้ายชัดจะส่งเขาอยู่ประมาณ 40 ถึง 50 กว่าบาทพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม นี่แหละ โอเคครับผม อ้ายชัดก็ได้แนะนำบอกวิธีการคัดแยกกระป๋องคร่าวๆ สองอย่างนะครับผม กระป๋องอลูมิเนียมกับกระป๋องสังกะสีเนาะครับ ที่อ้ายชัดได้พูดไปเบื้องต้นที่ผ่านมานะครับผม แล้วก็สรุปราคาว่าอันใดส่งได้ราคาหลายกว่า อันใดส่งได้ราคาน้อยนะครับผม แต่ก็ยังถือว่าเขาซื้อนะครับผม ถึงมันจะราคาน้อยกว่า ราคาแพงกว่า ยังดีที่ว่าเขายังรับซื้อนะครับผม พี่น้องทุกผู้ทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้ครับผม ขยะในบ้านของท่านอาจจะเป็นมีมูลค่าเล็กๆน้อยๆ สามารถแปลเป็นเงินได้เนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะครับผม ก็มีแนะนำการคัดกระป๋องสองอย่างนะครับผม ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าอ้ายชัดอธิบายไปเว้าบ่ถูกต้อง บ่คล่องบ่งาม หรือว่าเว้าวกไปวนมา อ้ายชัดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนไว้ ณ โอกาสนี้ครับผม ช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่เข้ามาแล้วเนาะครับผม นับถอยหลังแล้ว ลมหนาวกำลังเริ่มเข้ามานะครับผม อากาศเย็นก็เข้ามา อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม อยากให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนรักษาสุขภาพแหน่เด้อครับผม เดินทางกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม เดินทางกลับมาทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัย อ้ายชัดก็บ่ได้มีหยังมาฝากพี่ฝากน้อง นอกจากคำอวยพรวันปีใหม่นะครับผม นับถอยหลังไปใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะครับผม ปีหน้าก็ปี 67 แล้วครับ อ้ายชัดก็ขออวยพรให้พี่น้องสู่ผู้สู่คน มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะครับผม การที่ว่าเฮามีสุขภาพที่แข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาอยู่แล้วครับผม เพราะว่าเฮามีแฮงเฮ็ดงานเนาะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังคือเก่าแล้วครับผม มักอะไร ถูกใจก็แชร์ให้ชัดเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ